สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ
บางกอกซิตี้เลขที่
บางกอกซิตี้เลขที่
36 ค่ะ
36 ค่ะ โอ้โห สีเราวันนี้เต็มหน้าจอเลยนะคะ
วัน ต้องแบบว่าสดใสนิดนึงวันศุกร์แล้วแม
เราจะวันศุกร์แล้วทำอะไรคะ
่ วันนี้ก็ต้องไปแบบว่าวันศุกร์ต้องออกไปเที่ยวแน่นอนต้องกินข้าว
เที่ยวที่ไหนปากซอย
ปักซอยอะไรแถวนั้นส้มตำต้องได้จกวันนี้ค่ะ
<laughs> ไปไกลกันกว่านั้นเดี๋ยวรถติดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรามาพูดถึงแขกรับเชิญในวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมคะต้องติดตามตลอดทั้งรายการนะวันนี้รายการของเราจะพูดเรื่องความสวยความงาม
ค่ะ โหเรียกได้ว่าเป็นความสวยงามของศิลปะที่เราไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่เอามาทำเนี่ยคือทำมาจากแก้วค่ะ
ค่ะ โอ้ยพูดถูกเลยเป็นสิ่งที่แบบไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้พูดคุยถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่และแน่นอนค่ะแขกรับเชิญของเราก็ต้องหลงใหลในสิ่งนี้เขาถึงทำได้นะคะเขาเป็นผู้ที่หลงใหลในงานศิลปะ แบบแก้ว
ใช่ค่ะ
เขามีงานสถาปัตยกรรมงานแก้วมาแล้วมากมายเลยค่ะ
ใช่แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นตางานของเขานะคะแต่ว่าเอ๊ะ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะงานเนี่ยเป็นงานของใครเพราะว่าตีแบบสังเกตตัวเองไม่ว่าเราไปเดินโรงแรมที่ไหนหรือบางวัดที่เราไปเราอาจจะไม่ทันรู้เลยนะคะว่าเป็นผลงานของเขาสุดพิเศษคนนี้เลยค่ะ
ค่ะ งั้นเรามาเชิญสถาปนิกผู้สร้างสรรค์งานแก้วกันดีกว่านะคะคุณ jirawatn Chavanatit ค่ะขอต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ศิลปินผู้สุขุมของเรา เมื่อกี้ชวนคุยก็พูดน้อยนะพูดน้อยทำเยอะใช่ไหมคะ ก็หลงไหลงานแก้วมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็
คุณจิรวัฒน์
ปีนี้ก็30กว่าปีแล้วครับ
อืม
แสดงว่าทำมาตั้งแต่เริ่มทำงานเลยว่างั้นเถอะอ่ะงั้นแสดงว่ามีเรื่องให้คุยกันมากมายเดี๋ยวเรียนเชิญไปนั่งคุยกันดีกว่าค่ะเชิญทางนี้เลยค่
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ะ เชิญเลยค่ะคุณจิรวัฒน์ ระวังชนงานของตัวเองนะคะ <laughs> สวยงามอลังการเหลือเกินโห
อันนี้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเลยสวยสวยสวยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชม คุณจิรวัฒน์คะขอถามนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงเห็นว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากต่างประเทศ
ครับ
ตอนนั้นไปที่ไหนคะ
ไปที่ประเทศอิตาลีครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ เห็นแก้วที่เรียกว่ามูราโน่นะครับ
ค่ะ
ก็
อันนั้นเป็นแก้วเป่าไหมคะโมราโนเป็นแก้วเป่าค่ะ
เป็นแก้วเป่าครับครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นในประเทศไทย เราก็มีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ได้ มีความใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะได้เรียนรู้ครับครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างมูราโน่เงี้ยใครไปอิตาลีก็ต้องไปดูอยู่แล้วแต่ทุกคนดูเสร็จแล้วเขาก็กลับแต่
ครับ
ใช่
พี่
ครับ
ซื้อแล้วก็กลับ
ก็คือ หรือซื้อซะหน่อย
จบไป
ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่พี่คือเห็นแล้วคลิกแล้วก็หลงไหลแล้วคิดว่าจะสร้างมันบ้างจะทำงานแก้วบ้าง
ก็คิดว่าอยากจะ อะไรนะครับเข้าไปศึกษาแล้วก็
ค่ะ
ทำไงให้เราถึงแบบ จะเป็นสิ่งหนึ่ง สิ่งเดียวกับเขาที่เราจะทำได้ครับครับ
ตอนนั้นกลับมาปุ๊บแล้วเริ่มต้นที่ไหนต่อยังไงคะ
ก็ กลับมามันก็เป็นความใฝ่ฝันนะครับแล้วก็
ค่ะ
ยังทำงานอยู่แต่ ในวันหนึ่งหลังจากที่เราเริ่มรู้สึกว่า เรา ได้บทสรุปของชีวิตแล้วว่า
ค่ะ
เราชอบนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้นะครับเราก็ได้มีโอกาสได้กลับไปแล้วก็
ค่ะ ที่อิตาลีเลย
ที่อิตาลี
กลับไปเพื่อจะไปดูงานเพิ่มเหรอคะ
กลับไปเพื่อหนึ่งไปดูงานสองไปดูพวกตำราไปค้นคว้าแล้วก็ไป
ค่ะ
ศึกษากับ พวก artist อะไรต่างๆนะครับผู้รู้ครับ
ผู้รู้ นี่จริงจังนะขออนุญาตเรียกพี่วัดนะคะ
ครับ ครับครับ
นี่จริงจังเลยนะคะ
ครับ
คือกลับไปอีกครั้งเพื่อไปศึกษาไปหาผู้รู้ไปหาครู
ครับ
โอ้โห แล้วก็ได้ร่ำเรียน
แล้วคือ แล้วเขา
เราก็ได้ร่ำเรียนแล้วก็คือ
ค่ะ
ทีนี้พอร่ำเรียนเราก็เริ่มไปหลายประเทศครับก็คืออิตาล
อ๋อี ค่ะ
เยอรมัน นะครับแล้วก็ฝรั่งเศส
อืม
แล้วก็เราก็ได้พวกเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาครับในการทำงานครับ
อืม
แสดงว่าเราเนี่ยก็คือเรียนรู้เทคนิคหลายเทคนิคเลยกับแก้วแต่เทคนิคของพี่วัดเนี่ยค่ะติ๊บไม่ค่อยเห็นคนทำแนวนี้สักเท่าไหร่
<coughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้เหมือนที่ยุโรปที่เราไป
ใช่อันนี้คือ
ใช่ครับ
ดู
เทคนิคอะไร
ใช่ครับ
ยังไงอะคะ
คะ
คือ พอกลับมาเนี่ยมันก็มีเทคนิคของแก้วหลายอย่าง
ค่ะ
เราก็ได้ทดลองแล้วก็ปฏิบัติลองผิดลองถูกอะครับจนเรารู้สึกว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราใช้ วิธีการปรับปรุงเข้ากับเทคนิค และวิธีการของเราได้ครับเราก็
เราควรจะเรียกว่าอย่างของพี่วัดอะค่ะ
อันนี้เรียกว่าประติมากรรมแก้วครับ
เรียกเป็นประติมากรรมแก้วทั้งหมดที่พี่วัดรังสรรค์มา
ครับครับเรียก
อะไรคะ
ใช่ครับ
จากแนวพี่วัด
stain เทคนิค
ใช่ครับ <coughs> เทคนิคเรียกว่า stack glass ครับครับ
stack glass คือการ
แต่การ
เป็นการซ้อน
ซ้อน glass ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ซึ่งไอการซ้อนก๊าซการซ้อนแก้วขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ของพี่วัดที่ออกมามันก็จะกลายเป็นสถาปัตยกรรม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นเหมือนแทบจะเหมือน building เนาะเป็นแท่งเป็นใหญ่ๆ
ครับ ใช่ครับ
ตั้งปึ้งอย่างนี้อืม
ตอนแรกก็ทำเป็นประติมากรรมอะครับ
ค่ะ
แต่ตอนหลังมันเริ่มเป็นสถาปัตยกรรมครับ
มันกลายเป็นแบบว่า
อ๋อ
ครับ เพราะว่ามันเริ่ม
จริงจัง
ค่ะ
เป็น8เมตร19เมตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ใหญ่มาก
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่าเรื่องราวอยู่ในเกี่ยวกับศาสนาทั้งหมดเกือบทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็เริ่มต้นเราเลยมันก็เป็นงานออกแบบตกแต่งพวกโรงแรม
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆถ้าเราเคย ไปที่ต่างๆเราจะเห็นงานแก้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานของผมเมื่ออดีตเมื่อ 30ปีก่อนมันจะเป็น modern นะครับครับ
อันนั้นจะออก modern บ้างอะไรบ้าง ค่ะ
แต่ว่าเราก็พยายามสอดแทรกสิ่งที่มันเป็นไทยเป็นธรรมชาติเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคนไทยเพราะว่าไม่งั้นอะเวลาใครไปเนี่ยก็จะคิดว่าฝรั่งทำแต่
ค่ะ
อืมค่ะ
สิ่งที่เราพยายามสอดแทรกเรื่องศิลปวัฒนธรรมอะไรของเราเข้าไปเนี่ยเพื่อจะให้รู้ว่าเนี่ยคือคนไทย
อ๋อเพราะว่าถ้าเราเห็นเป็นแก้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องนึกว่าฝรั่งทำแต่ถ้าแก้วนั้นเป็นเรือเป็นหงส์เรือหงสาวดีนู่นนี่รู้แล้วว่าเป็นไทยเป็นเอเชีย
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับครับครับ
ถ้างั้นตุ๊กย้อนถามตอนงานชิ้นแรกได้ไหมคะ
ครับ
โอ้แต่ว่า30ปีแล้วนะพี่วัดจำได้ไหมคะ
<coughs> งานชิ้นแรกนี่มันเป็นเหมือนกับลักษณะของที่ระลึกมากกว่า คืองานเรามันเหมือนโตขึ้นเรื่อยๆ เริ่มต้นเมื่อ30ปีก่อนมันเป็นของที่ระลึกแบบ Murano Glass ครับเป็นนาฬิกาเป็นถ้วยชามเป็นอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ย มันเป็นการเริ่มต้นที่ให้คนน่ะ สามารถ รับทราบแล้วก็รับ เหมือนสื่อให้คนซื้อได้ง่ายเบื้องต้น
รับรู้การเอาแก้วมาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือพูดง่ายๆว่า
ครับ ครับครับ
practical หรือว่าคนไปใช้ได้จริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
<coughs> ครับครับ <coughs> คือในงานออกแบบชุดแรกเราโชคดีที่ ได้บริษัททาคาชิมายะที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋
ครับเป็น
ค่ะ
อ
ซัพพลายเออร์ให้
ฮะฮะ
ก็คือทำกับบริษัทใหญ่เลยเนาะ
ซื้อซื้อซื้อ ครับก็ซื้อดีไซน์เข้าไปครับ
โอ้โฮนี่ขนาดงานแรกนะคะเนี่ย
อ่า
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ก็ทำ ครับแล้วต่อไปก็คือ
ค่ะ
พอนั้นปุ๊บก็ได้ออกแบบของให้ผู้นำอาเซียน
ค่ะ
เป็นมาดูโรหรือเปล่าคะหรือว่าเป็น stack
ในที่ประชุม อาเซียน Summit ก็เป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ครับ
อ่า
อ๋อคล้ายๆแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
ครับครับตอนนั้นออกแบบเมื่อ 7-8 ปีก่อนนะครับเป็นแบบเนี้ยครับ
แบบนี้เขาอนุญาตให้แตะได้ไหมคะ
แต่เป็นเรือ ได้ครับได้ครับ
จับได้ใช่ไหมคะอืม
<coughs>
โอ้
ค่ะ
อย่างอ่ะถ้าอย่างชิ้นนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่คะตุ๊กอยากรู้
อ๋อชิ้นนี้ก็ประมาณ6เดือนนะครับครับกว่า
โอ้
เพราะว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่าง งานฝีมือช่างแล้วก็ช่างสิบหมู่ที่มาทำพวกงานทอง
ค่ะ อ่าช่างสิบหมู่
อะไรพวกนี้ด้วยครับครับ
อืมมีงานถมงานแกะ
ต้องใช้คนทั้ง สักกี่คนคะทำเรือขึ้นมาอัน
อ๋อก็ประมาณ10กว่าคนนะครับเพราะว่าเป็นทั้งงานทองงานอะไรต่างๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
โอ้วิจิตรมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
อันนี้ยัง6 เดือนแล้วถ้าแบบที่ว่าใหญ่ๆ9 เมตร10 เมตรหรือว่าวางที่ห้องโถงโรงแรมอย่างนั้นน่ะ
อ๋อก
อย่างนั้นเป็น
็ ส่วนใหญ่เรารับงาน ทีหนึ่งเป็นปีอะครับครับเพราะว่าเราจะต้องใช้เวลาในการทำงานกับมัน
ใช่ไหมคะ ชิ้นหนึ่ง โอ้ยอย่างนี้
ครับ
ถ้าน้องแบบสนใจก็ต้องต่อคิวต่อคิวไปปีนี้ทำชิ้นนี้ครึ่งปีนี้ไตรมาสนี้ทำชิ้นนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับครับก็ต้องคุยกันแบบนั้นนะครับครับ
ค่ะ
แล้วความยากของการทำ stack glass เทคนิคแบบเนี้ยค่ะพี่วัด
งานแก้วอืม
อืม
มันคืออะไรคะ
มันผมว่ามันอยู่ที่วิธีคิดนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอแล้วก็ผสมผสานกับเทคนิคที่เรา พยายามสอดแทรกไปในแต่ละเรื่องเพราะว่างานทุกชิ้นของเราเนี่ยอยากให้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละปี
อืม
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกัน
มีแค่ชิ้นเดียวในโลก
เราก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับครับ
อืม เห็นอย่างแบบแก้ว stack glass เนี่ยเห็นมันต้องมีการตัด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 แล้วถ้าเกิดเราแบบพลาดไปชิ้นหนึ่งแล้ว
ครับ ก็คือเราก็ต้องเริ่ม
ต้อง
เริ่ม
ใหม่
ทำใหม่
ใหม่
ครับ
โอ้โหเรียกว่าละเอียดอ่อนมาก
ต้องมีความแม่นยำ ครับ
แสดงว่าระหว่างทำปุ๊บอ่ะไป20%ไป40%ช่วงไปนี่คือ งดเลยงดคุยงดพูด
<chuckles> ครับ
ๆไม่
อืมไม่งั้นก็พังก็เริ่มใหม่ถูกไหมคะ
ครับ
โอ้แล้วดู
แต่ระหว่างนี้เป็นมืออาชีพขนาดนี้แล้วพี่วัดขามันก็ยังมีไหมคะทำไปแล้วกลับกลายเป็นว่าต้องเริ่มใหม่หรือว่าถอยมา มันยังผิดพลาดได้
อ๋อมันก็มีครับเพราะว่า
เหมือนเราวาดรูปปักผ้าอย่างเงี้ยเหมือนกันใช่ไหมคะ
<coughs> มันเหมือนกับว่าเราพยายามใส่เทคนิคหรือความคิดสร้างสรรค์เข้าไปใหม่
ค่ะ อืม
มันจะได้ไม่ทำเหมือนเคยครับฉะนั้นมันก็เหมือนเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ปรับปรุงวิธีการไปด้วยนะครับครับ
อ๋อ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดด้วยแล้วเราก็จะเก่งขึ้นในทุกๆงานอืม
ครับ ครับ ครับ
พี่ว่าคะเมื่อกี้เห็นมีเป็นเหมือนแบบ ประติมากรรมชิ้นใหญ่ที่มันเป็นไฟขึ้นมา อันนั้นก็คือทำมาจากแก้วทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับผม
อันนั้นใช้เวลานานไหมคะ
ก็งานส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้รับชิ้นหนึ่งก็ปีหนึ่งอะครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็
แล้วชิ้นไหนที่ยากที่สุดทำนานที่สุด
คงยากพอๆกันนะครับ
ยากหมดเนาะแต่มันดูยากจริงๆอะ
นี่สวยมากเลยอ่ะ
ครับ
ความยากแปรผันตามความใหญ่ไหมคะพี่วัด หรืออยู่ที่
ก็
detail ที่ลูกค้าต้องการ
มันก็อยู่ที่ detail อะครับครับ
อืม
มันบางทีมันก็อยู่สิ่งที่เราพยายามสอดแทรกเข้าไปงานออกแบบในช่วงแรกมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาแต่เวลาทำจริงเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพยายามสอดแทรกสิ่งอะไรที่มันเป็น ความคิดที่เรา สามารถนำเสนอแล้วก็แทรกเข้าไปในนั้นได้นะครับครับ
อืม
อืม
มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่ารับรองว่ามันต้องดีขึ้น
อื
ครับ
มตุ๊กก็เป็นคนชอบงานแก้วมากเหมือนกันเวลาไปก็จะชอบไปดูแต่ไม่เคยคิดจะอยากทำนะคะก็เลยรู้สึกเห็นเสน่ห์ของมันแล้วแหละแต่ถ้าถามในมุมมองพี่วัดเสน่ห์ของงานแก้วคืออะไรคะ
ครับ อืม ผมว่า <clears throat> มันถ่ายทอดความคิดของเราอะครับ ถ่ายทอดทั้งรูปร่างแสงแสงที่ตกกระทบ
อืม
แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าทั้งวันน่ะเขามีความเปลี่ยนแปล้ง
โอ ใช
ครับ
มอ่งทุกมุมช่วงเวลาก็เปลี่ยน
มุมมองครับ ครับ
อุ้ยน่าสนใจจังเลยอ่ะเพราะทุกครั้งเนอะเวลาเราไปดูสมมติเอาเราไปโบสถ์
ครับ
เราดูแล้วเราก็กลับเราไม่ได้รู้นี่ว่าเวลาเขาเปลี่ยน
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าต้องเหมือนนั่งเฝ้าสักวันหนึ่งละเนอะนั่งดู
<chuckles> ครับ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่
อืม
เรียกได้ว่าบอบบางด้วยอ่ะ
ครับ
อืม
แล้ว ถามจริงๆเลยค่ะแล้วอย่างผลงานที่นอกจากที่จะเป็นประติมากรรมเป็นชิ้นละถ้าข้ามไปถึงเรื่องสถาปัตยกรรมตอนนี้มีชิ้นไหนที่ใหญ่ๆที่ไหนบ้างอะคะพี่วัด
ตอนนี้ที่กำลังสร้างอยู่ก็มีที่ โปรเจกต์ที่สุวรรณภูมิครับ ครับ
อันนั้นทำอะไรคะ
เป็นบุษบกแก้วครับอันนั้นสูงประมาณ9เมตรครับ
ได้ข่าวว่ามีส่วนในร่วมของการประกอบร่างสุวรรณภูมิเฟสใหม่
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
นี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยไม่รู้ข่าวเลย
ไม่รู้ข่าวเลยว่าเขามีโซนใหม่
เออรู้จักพี่วัดเลยเลยตื่นเต้นที่จะได้เห็นเลยปกติเนี่ยเขาก็โรงสนามบินเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุด
สวยและที่สุด
ระดับหนึ่งอยู่แล้วของโลกเฟสใหม่นี้ต้องยิ่งอลังการกว่า
ครับ ครับ
อุ้ยพี่อย่างนี้ปีนึงก็ไม่น่าเสร็จนะถ้าเกิดทำสนามบิน
แล้วพี่วัดบุกสบกนี่คือเราเดินเข้าไปข้างในอย่างนั้นได้
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างพี่อธิบายได้ไหมคะ
ไหมคะหรือว่า เอาไว้โชว์
ก็ใหญ่มากครับเพราะว่าสูงประมาณ8เมตรอะครับ
อ่า
แล้วก็ฐานก็ กว้างประมาณ4เมตรนะครับ
8 เมตรนะคุณผู้ชมนี่ตัวเราสูงประมาณเกือบ2
แล้ว
เมตรนะ
แล้ว
ตัวเราต่อขึ้นไป4คน5คนน่ะ
ครับ
มันทำมาจากแก้วมันก็ต้องบอบบางมากๆไม่พี่ไม่กลัวมันแตกหรือ
ครับ ครับ อ๋อแล้วก็มีโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับครับ
อ๋อค่ะงานนี้ใช่งานเป็นชิ้นงานที่สูงที่สุดเท่าที่เคยสร้างเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อยังมีอีกที่ครับสูง19เมตรครับ
19 เมตร
ผ่านมาแล้วทำไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ จะเกิดขึ้นในปีหน้าเหมือนกันครับ
เอ้ยแล้วพี่แบ่งร่างไงอะคะทำนี่คือทำสองงานไปพร้อมๆกัน
ครับ
อ่ะไหนบอกว่ารับงานที่ละปีไงคะพี่วัด
ถูกไหม
พอดีปีนี้มีเยอะ
<laughs>
ปีนี้มีเยอะก็
นะครับครับ
อ๋อ
พยายามจะวางแผนแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็แบ่งไปพร้อมๆกัน
ครับ
อีกที่หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นสูงไปกว่านั้นอันนี้บอกได้ไหมคะ
ใช่ครับ
คือ
ชื่อศศิภาวันครับเป็นโปรเจกต์ที่เขาใหญ่ เป็นงานออกแบบร่วมกับอาจารย์ที่สถาปิตานนท์ศิลปินแห่งชาตินะครับ
อ๋อ
ครับ
เป็นโรงแรมหรือเป็นที่ท่องเที่ยวยังไงคะ
เป็น พุทธ เป็น
พุทธสถาน
พุทธสถานครับครับ
อ่าให้คนเข้าไป
เป็นที่พุทธสถานส่วนตัวของคุณหญิงศศิมาศรีวิกรครับครับ
โอ้ของตระกูลศิริกร
ครับครับเป็นงานออกแบบร่วมกัน
ก็ได้เหมือนได้เป็นคนร่วมบุญด้วยเลยเนาะมันชื่นใจเนอะคนมากราบไหว้หรือมายังไงอะใช้ทำทางธรรมที่นี่ที่เราสร้าง
ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าครับ
อืม
ตุ๊กว่านะคุณผู้ชมเนี่ยมองอยู่แบบนี้เห็นอยู่แบบนี้เห็นพี่วัดเล่าไปเรื่อยๆแบบเนี้ยคำถามแรกเลยไม่รู้คนอื่นคิดไหมเท่าไหร่อ่ะ
ใช่
มันต้องอยากรู้เนอะแล้วชิ้นเล็กยังเท่านี้และไอ้ใหญ่ๆเท่าไหร่เอาแค่แก้วที่เอามาเริ่มต้นทำมันเท่าไหร่มันแพงตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เรื่องราคาเดี๋ยวอุบไปก่อน
มันต้องแพงแน่ๆเลยอ่ะ อ่าเพราะว่าเราเห็นคุณวัดนะคะสุขุมนุ่มลึกอย่างนี้นะคะแต่วันนี้ค่ะมาพร้อมกับลูกสาวดีกรีเป็นดาวมหาลัยเลย
ก็ทำของสวยๆอย่างนี้นะ
แล้วก็เรียก
ผลิตลูกออกมาก็ต้องสวยเหมือนกัน
ใช่แล้วคนนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ของคุณวัดเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวให้น้องมาตอบคำถามดีกว่าเพราะว่าน้องน้องเนี่ยพูดเก่งกว่าคุณพ่อแน่นอนค่ะ
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวมาเจอลูกสาวพี่วัดกันค่ะ
ค่ะ